สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการ เซตนะครับโปรแกรมนะครับ เซตโปรแกรมของที่เป็นตัว TXBox นะครับ ยู เอส บี นะครับ ก็คือจะเป็นตัวแปลงสัญญาณนะครับในหัวกะโหลกนะครับทำหน้าที่แปลงสัญญาณ ในตระกูลที่เป็นพวก temp นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thermocouple นะครับหรือ อาร์ ที ดี นะครับ เอ็น ที ซี นะครับ ให้เป็น output ที่เป็นมาตรฐานก็คือสัญญาณอนาล็อก สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ มิลลิแอมนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งนะครับอ่ะมาดูพอร์ตก่อนนะครับ ของตัวจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมนี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น อ่าพอร์ตเชื่อมนะครับ โอเค อ่ะตรงนี้ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับไว้เสียบนะครับสายโปรแกรมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ครับ ก็คืออ่าไปเสียบกับตัว พี ซี ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเบื้องต้นปุ๊บ อ่า จากนั้นนะครับเราไปดูโปรแกรมครับ ต้องการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมฟรีนะครับ ให้เข้าที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็อ่าก่อนจะเข้าดาวน์โหลดนะครับ ให้เข้าไปที่ Novus Automation นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ ให้คลิกไปที่ซอฟต์แวร์ครับ อ่าจากนั้นนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็ขึ้นมานะครับ อ่าเลื่อนลงมาด้านล่างครับ อ่าให้เจอว่า txconfig นะครับ วี หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ามาดูนะครับ อ่าตัวที่ผมติดตั้งมาแล้วนะครับ อ่าก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมออกมานะครับ อ่าโอเค นี่นะครับคือตัวโปรแกรมนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ นะครับอ่าเมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็เสียบสายอย่างนี้นะครับ อ่านี่ครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไปเสียบกับฝั่งของ พี ซี นะครับ อ่าโอเคนะครับ ปึ๊บนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเสียบหลัง พี ซี แล้วนะครับ กับตัวแปลงนะครับ เพื่อจะโปรแกรมนะครับ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่า เราไปที่ device ก่อนครับ อ่าไม่ใช่ที่ config ครับ ไปที่ com ครับ แล้วก็ เลือกนะครับ TXBox ยู เอส บี นะครับ เป็น คอม หก นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter ครับ โอเคนะครับ จากนั้นครับ กด TXBox ยู เอส บี ครับ อ่าปึ๊บ แล้วมันจะขึ้น read config ครับ กด enter หนึ่งครั้งครับ อ่าโอเคนะครับ สังเกตตอนนี้นะครับ ตัวตัวที่เราอยู่ในมือตอนนี้นะครับ จะเป็น input นะครับ เป็น ที ซี ที ซี คือ thermocouple type K ครับ อ่า unit เป็นองศาครับ แล้วก็ maximum นะครับ อ่า low นะครับ อยู่ที่ ศูนย์ องศานะครับ high ที่ ห้าร้อย นะครับ output นะครับ เป็นสี่ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ output มี สอง อย่างให้เลือกนะครับ ก็คือ ยี่สิบมิลลิแอมถึง สี่มิลลิแอมนะครับ หรือว่า สี่ ถึง ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ output นะครับ กรณีที่ output มีปัญหานะครับ output fail นะครับ ให้ตัว output เนี่ยค้างที่สัญญาณ ยี่สิบมิลลิแอมหรือ สี่มิลลิแอมนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ type นะครับ เลือก Input ที่เราใช้งานนะครับ อย่างเช่นผมต้องการอ่า Input ของผมเนี่ยเป็น Type S เข้ามานะครับอ่า low นะครับที่ ศูนย์ องศาผมอยากให้ออก สี่มิลลิแอมนะครับ ที่ พันห้าร้อย องศา ผมอยากให้ออก ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ ผมก็ใส่ที่ low ศูนย์นะครับ ที่ high พันห้าร้อย นะครับ จากนั้นนะครับ กด send ครับปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ถ้าลอง read ขึ้นมาก็ read ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม แค่นี้เองครับ เท่านี้นะครับก็คืออ่าเราโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีอย่างง่ายนะครับ ครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ